เสร็จแล้วครับ ตาตาตาตินตาตาตุนตีตุตาตึ
เอาข้างเหนียวลง ข้างเหนียวลงลูก เออติดอันล่างให้ตรงกันก่อนก็ได้ ตรงไหม ไม่ตรงกัน เอาข้างเหนียวลงสิหนูไม่เอาข้างเหนียวลงหรือเปล่านะมันทำไมติดมือขึ้นมาเรื่อยเลยนะ
แต่ทำไมอยากไปกัน
มือเหนียวซะเลยนะ มาข้างเหนียวลงเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกสองอันใช่ไหม
อีกอันหนึ่งเอาไว้ตรงไหนคิดเลย
ไม่ตรงนี้ครับ
อย่าไปป้ายจริงได้ไปล้างมือทีหลังนะ
ป้ายกางเกง
มันไม่ตรงกันแล้วเบี้ยวนะ
อ่ะต่อไปตรงแขนมีสองอันเล็กๆอืม
เราจะได้รู้เลยใช่ไหมครับ
เขียน
ว่ากระดูกของเราเป็นยังไงใช่ไหมหน้าตาเป็นยังไง
อืม อืม
กระดูกของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ของจริงมันมีแต่สีขาวใช่ไหม
อืมแล้วก็ขอชิมแต่สีขาวโอเค
แต่ว่าเขาทำไมไม่ให้ทำสีขาวคะ
อืมเขาให้สมมติไงลูกมาลูกมาสีอะไรก็ได้คุณครูบอก
เขาทำไมให้ไปที่ไหนรู้ว่าไม่ใช่ของของจริงคนจริงครับ
อืมอ่ะ เสร็จแล้วไปล้างมืออย่าให้มันเลยนอกฟิล์มเอ็กซเรย์ อย่าให้มันเลยนอกฟิล์มเอ็กซเรย์สิถอดเข้าไป
ฟิล์มอิสรี
ไปล้างมือให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเขียนซอโซ่ตรงนี้ไป
สู้ราม